สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ เราจะมาเจาะความรัก ในหมวดหัวข้อที่สองก็คือ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรัก ส่วนในหมวดหัวข้อที่สามนะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ จะทำให้เรียบร้อยนะคะ หัวข้อที่สามก็คือเจาะความรู้สึกของเขาอยู่ด้วยกันน่ะมันเปลี่ยนไป เขาคิดอะไรยังไงไม่สามารถดูได้ ไม่สามารถคาดเดาเขาได้ ก็ไปดูในหมวดหัวข้อที่สาม นะคะ ว่าเขาคิดอะไรยังไง นะคะ แล้วอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี่แหละนะ ไปดูได้นะ ดูให้หมด ว่าจะเป็นรูปแบบของ สิบสอง นักษัตรหรือคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ก็ดูให้ ดวงทั่วไปงานเงิน อ่า ก็ดูให้นะคะ คราวนี้เราก็จะมาเจาะความรักในหมวดหัวข้อที่สอง ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีตุล ชาวตุลสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ราศีนี้จะเป็นธาตุลม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม คุณยึดชาวตุลได้เลยนะคะ นะคะ ความรักของชาวตุลเนี่ย ช่วงนี้ดีนะ บอกได้เลย เป็นอะไรที่ดีมากๆ สถานการณ์ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องมีปัญหาก็ตาม แต่ก็ถือว่ามันจะผ่านพ้นไปด้วยดี เราจะมาทำนายในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ นะ เอ่อ มันจะเป็นเรื่องราวอดีตปัจจุบันอนาคต แต่ว่าเราจะมาดูอนาคตความรัก ในระยะสั้นๆนะคะ ไม่ใช่ยาวตลอดชีพนะ อนาคตในช่วงครึ่งปีหลัง อ่า วันนี้คือปัจจุบัน พรุ่งนี้คืออนาคตนะคะ เราก็มาดูกันที่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์พฤติกรรมเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนนะคะสำหรับ ความรักนะ สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจ สิ่งที่มันเป็นปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนแก้ไข เพื่อให้ความรักราบรื่นเป็นไปด้วยดี นะ สำหรับความรักของชาวตุลนี่บอกได้เลยนะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย นะถึงแม้จะมีปัญหาก็อย่างที่เกริ่นไว้แล้วนะ อืม ดวงชะตาถือว่าคนรักก็พร้อมที่จะลำบาก พร้อมที่จะ เคียงข้างอยู่นะ แม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ตาม นะคะ อ่า มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นคู่อะในช่วงนี้นะ เป็นคู่ เป็นรัก เป็นรักแท้ก็ได้นะสำหรับบางท่านที่ มองมองอยู่หรือ คบกันอยู่เนี่ย หรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย เราจะมาดูคนที่มีครอบครัว คนที่คบกัน รวมทั้งคนที่เป็นโสด แต่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะบอกได้เลยถึงแม้ว่านะ จะมีปัญหาอ่าสองบ้านหรือจิตใจโลเลสองฝักสองฝ่ายมีบุคคลอื่นเข้ามาก็ตาม แต่ก็ถือว่าคนที่อยู่เนี่ย นะ พร้อมจะเคียงข้าง แม้จะมีปัญหาแบบนี้ก็จะสงบ เพราะว่า ในอนาคตถือว่า มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ดูแล นะคะในบางท่านนะ รับผิดชอบ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังหนึ่งก็คือก็ต้องเราควบคุมอารมณ์นะอารมณ์ที่มันบางทีมันก็ไม่ได้ดังใจ บางทีคนรักหรือตัวเราอาจจะแบบเฉยๆ ให้อิสระซึ่งกันและกัน นะ แต่บางท่านก็ยังสับสนในส่วนที่มันเป็นอยู่แต่ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะช่วงครึ่งปีหลังนี้ปัญหาน้อย เป็นการเริ่มต้น นะ เริ่มต้นที่ดีต่อกันเป็นการปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมหรือข้อตกลงที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองว่างั้นนะมีความก้าวหน้ามากขึ้นที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างรู้สึกจะได้แต่ไม้เท้านะ เป็นอะไรที่ผ่านอุปสรรคเป็นอะไรที่ ผ่านนะอุปสรรคปัญหาต่างๆมี มีอะไรที่มัน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ถึงแม้จะมีปัญหาก็อย่างที่บอกนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องมีสติควบคุมอารมณ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็ปัญหามันอาจจะอยู่ที่เรื่องเงินเงินทองทองหรือการควบคุมเอ่อเขาเรียกว่าหรือการครอบครองซึ่งกันและกันเนี่ยนะ นี่เดี๋ยวมาดู คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยนะ บางท่านบอกได้เลยนะ อืม วิ่งไปหาคนโน้นวิ่งไปหาคนนี้นะแต่ว่าก็ถือว่า ไม่สนใจนะปล่อยอิสระ ขอให้รับผิดชอบครอบครัว นะคะมีข้อตกลงร่วมกัน อืมให้อิสระซึ่งกันและกันจริงๆแล้วชาวตุลเนี่ย นะจะเป็นคนที่แบบ อ่าไม่ยอมที่จะเสียเปรียบใครนะในเรื่องของความรักบอกเลยจะต้องเป็นฝ่ายรับ คุณจะต้องให้อะไรกับฉัน อ่า เพื่อเป็นการพิสูจน์ แต่ถ้าเมื่อพิสูจน์ได้แล้วนะ แล้วคุณจะได้ใจชาวตุลเนี่ยมากๆเลยเขาเขาคือเขาไม่ชอบมีปัญหานะ ชอบทำอะไรแบบ ไม่อยากมีปัญหานะ ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดในเมื่อปัญหาที่มันมันเจออยู่แล้วนะ อืม มันเผชิญอยู่แล้ว นะก็ปล่อยปล่อยมันไปเริ่มต้นอะไรที่ดีมีความสุขดีกว่านะ อ่าประมาณนั้นนะต่างคนก็ต่างให้อิสระไม่สนใจละอะไรจะเกิดมันก็เกิดไปเถอะ แต่ขอให้คุณรับผิดชอบ อ่ารับผิดชอบดูแล อ่าเรื่องเงินเงินทองทอง อ่าหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ควรจะได้อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะคุณจะมีสองบ้านหรือคุณจะวิ่งไปหาใครก็ตาม ต่างคนต่างอยู่ให้อิสระไป ความวุ่นวายมันก็น้อยลง ถึงแม้จะมีปัญหาก็ยังเคียงข้างกันอยู่นะคนรักก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆไม่ว่าจะเกิดจากคนรักเองหรือว่าจากตัวของชาวตุลเองก็ตาม แต่ชาวตุลช่วงนี้ต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะ นะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ นะคะ โดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ย เกิดอาการไม่พอใจเบื่อเบื่อกับความรัก เบื่อกับความรักมากๆ ไม่ค่อยพอใจกับการที่ เขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบสร้างอนาคตร่วมกัน ในเรื่องของหลักทรัพย์หรือละเขาเรียกว่าการสร้าง ครอบครัวการวางแผนที่จะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถหรือสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามที่สร้างร่วมกันมาเนี่ย นะ นี่แหละมันเกิดการไม่พอใจแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองที่เก็บหอมรอมริบที่จะสร้างอนาคตมีโอกาสที่จะได้แต่งงานอยู่นะคะต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่วนสรุปคนรักก็ก็ยังเคียงข้างลำบากยังไงเขาก็ต้อง เอ่อยังรักอยู่ยังอยู่เคียงข้างอยู่จริงๆชาวตุลก็รักคนรักมากนะ อืมไม่อยากจะปล่อย นะคะถือว่าเป็นคู่ถึงแม้จะมีปัญหาแต่มันก็ยังเป็นคู่ครองกันอยู่คือในช่วงภาวะครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องอะไรปัญหามาอุปสรรคมาเนี่ย นะคะ เป็นไปได้ก็ชวนกันไปทำบุญหรือไปพักผ่อน นะการทำบุญนี่แล้วแต่ความเชื่อนะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้กับตัวเอง นะคะให้ความรักราบรื่นมีความสุข นะคนจะมีความสุขมันจะมีมารผจญนี่แหละ จริงๆก็ยังตัดกันไม่ได้นะคนมีคู่พอมีปัญหาปุ๊บก็นึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยรักกันที่เคย เอ่อ สร้างร่วมกันมาในสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะถึงจะไม่พอใจก็พูดคุยกันไม่พอใจอะไรก็ตามก็พูดคุยกันนะคะคนรักก็ยังถือว่ายังเคียงข้างยังไม่ไปไหน เนี่ย ถึงแม้จะมีบุคคลอื่นเนี่ย แต่ก็ยังไม่คือยังไม่ถลำไปมากนักนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ยก็แค่แบบความเสน่ห์ความมีเสน่ห์การหว่านเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักก็ตาม นะแต่ก็ถือว่ายังเป็นคู่คู่ที่ดีต่อกันอยู่นะคะมีโอกาสแต่งงานนะคะมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันได้นะคะสำหรับคนที่คบกัน ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างคนโสดจริงๆแล้วนะเจอแล้วชอบแล้วคนนี้คิดว่าคนนี้แหละคือคู่แท้ของเขาอะ คนโสดนะ เพราะว่าก่อนหน้าก็ผิดหวังหลายๆอย่าง นะเพราะตัวเองอาจจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย นะ ขี้หงุดหงิด นะสำหรับชาวตุล นะขี้หงุดหงิดง่าย นะคะ อืม แต่ก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะสิ่งที่ตัวเองเจอคนนี้ถือว่าใช่ เขาแน่นอนคนคนที่เข้ามานี่เป็นคนที่ขยันนะ เขาก็มีความชอบในชาวตุลอยู่ก็อยากเคียงข้างอยาก คบกันอยู่ นะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ต่างคนก็ต่างยังคิดมองหาคนอื่นอีกอยู่เพราะว่ายังดูดูกันไปก่อนนะ อืมยังดูดูกันไปก่อนนะ ว่าจะไปกันได้ไหมแต่ก็มีโอกาสคบกันนะสิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องอย่าใจร้อนนะคะชาวตุลเนี่ย อย่าวู่วาม อย่าสับสนในความรู้สึกถ้าคุณคิดว่าคนนี้ใช่คุณก็ตั้งใจที่จะคบกับเขาเพราะถือว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งและก็ขยันคนหนึ่งแล้วเขาก็พร้อมที่จะ เอ่อเคียงข้างหรือไปคือคบกับชาวตุลนี่เป็นคนรักต่อไปมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนาเป็นแฟนกันได้นะสำหรับคนโสด นะคะสำหรับชาวตุล ไม่ทราบว่าบอกไปหรือยังนะชาวตุลสำหรับมาอยู่ เจ็ดจุดเก้า เนี่ย ตามที่บอกว่าวันที่สิบหกตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกายน ราศีนี้จะเป็นธาตุลม ไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาหรือราศีดูได้รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ นะ ก็ดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเดือนตุลาก็ดูได้เลยยึดชาวตุลได้เลยนะบางทีอาจจะลืมบอกหรือบอกไปแล้วก็แล้วไป ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวตุล ก็ถือว่าดีอยู่นะ นะเป็นคู่เป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันและปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันได้ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีปัญหาในลักษณะของจิตใจโลเลอยู่บ้าง หรือปัญหาบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่บ้าง ปัญหามันอาจจะแบบเกิดขึ้นมากๆก็ให้อิสระซึ่งกันและกันไป นะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะส่วนคนที่คบกันเนี่ย อาจจะไม่พอใจกันบ้างแต่ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะ มีโอกาสเก็บหอมรอมริบ นะไม่ว่าจะเป็นสังหาหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามอาจจะไม่พอใจตรงจุดนี้ เรื่องสิ่งของต่างๆที่จะมาสร้างอนาคตร่วมกันแต่ก็ถือว่าพูดคุยกันได้นะเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่เป็นคู่แท้ก็ว่าได้นะ แต่ว่าอาจจะมีวิบากกรรมอยู่บ้างไม่พอใจกันบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนี้ นะส่วนคนที่เป็นโสดก็อย่างที่บอกอ่ะนะ คุณคิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคู่แท้ของคุณ แต่เขาก็พร้อมที่จะเคียงข้างคุณนะถือว่าขยันนะคนที่เข้ามาเนี่ยลำบากเขาก็ทนนะแล้วเขาก็ต้องมองดูว่าคุณจะทนความลำบากกับเขาได้ไหมแต่ก็มีตัวเลือกอยู่นะแม้กระทั่งชาวตุลเองนะ ยังมีตัวเลือกอยู่เหมือนกันแต่ถ้าตัดสินใจที่จะคบใครสักคนคุณก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่รักกันอยู่นะคะ สำหรับ ชาวตุลที่เป็นโสดนะก็คงประมาณนี้นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักของชาวราศีตุล ในช่วง ครึ่งปีหลังนี้นะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าซีเรียสนะคะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในครั้งต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ